ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปอัปเดตราคาตลาดในณขณะนี้กันก่อนนะฮะก็ Bitcoin อยู่ที่ 19,952 นะครับ Ethereum 1,443 เนาะแล้วก็ BNB นะครับผม 277 XRP 0.35 นะครับ Cardano 0.478 นะครับผมแล้วก็ Solana 32.87 ในณขณะนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ก็คือ Chiliz นะครับรองลงมาเป็น Cosmos แล้วก็ XRP แล้วก็ Lido นั่นเองนะครับผมเรื่องแรกนะครับขอเริ่มต้นที่ Ethereum นะครับผมก็คือราคาเนี่ยร่วงถึง ต่ำกว่า 1,500 นะครับหรือว่าราคาตกลงค่อนข้างแรงเนาะหลังจากที่มีอีเวนต์สำคัญอย่าง The Merge นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องแล้วกันที่หลายคนก็ตอนแรกนึกว่าจะไปต่อถูกต้องไหมคือช่วงวันที่ Merge เนี่ยมันค่อนข้างที่จะผันผวนมากๆนะครับเดี๋ยว long เดี๋ยว short โดนกันไปนะครับผมในช่วงวันนั้นถ้าหลายคนจำกันได้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันแล้วกันที่ค่อนข้างผันผวนมากๆแต่ถ้าใครถือ spot อยู่ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมในวันนั้นนั่นเองเนาะแต่ที่แน่ๆในขณะนี้ถือว่ามีอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่หลายคนอาจจะกังวลในตอนนี้นะครับเพราะว่า 40% ของ Ethereum Proof of Stake Node นะครับเรียกได้ว่า Control โดย 2 address นี้นะครับผมหรือว่า 2 validator นี้นั่นแหละเนาะหลังจากที่มีการ merge ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือ address ที่ ตรวจสอบบล็อกเยอะที่สุดนะฮะก็คือบล็อกอันแรกเนาะตรวจสอบไปกว่า 188 บล็อกนะครับผมหรือว่าคิดเป็น 28.97% เนาะแล้วก็ address ที่2นะครับผมตรวจสอบไป 105 บล็อกหรือว่าคิดเป็น 16.8% เนาะซึ่ง 2 อันนี้รวมกันก็ราวๆ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับผมถือว่าเยอะอยู่พอสมควรสำหรับ 2 เจ้านี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดู 2 เจ้านี้คือใครนะครับผมก็คือ Lido แล้วก็ Coinbase นั่นเองนะครับผมซึ่งหลายคนก็กังวลว่าโอ้โหสมมติถ้ามันเป็น 2 เจ้าแบบนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสไหมเนาะที่จะทำให้หลายคนกังวลนะครับผมว่าเฮ้ย Ethereum มันจะกลายเป็น too centralized ไปหรือไม่นะครับผมเพราะว่าถ้าเราดู node ทั้งหมดเนี่ยมันก็ 400,000 กว่านะถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าเราดูการใช้งานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีอยู่ 2 เจ้าเท่านั้นแหละนะครับในณขณะนี้เนาะอนาคตต้องว่ากันอีกทีนะครับแต่ก็ที่เราเห็นกันเนี่ย2เจ้าปาเข้าไปกว่า 40% นะครับผมซึ่งก็นักวิเคราะห์นะครับผมรู้ว่า expert อันนี้ผมไม่รู้เป็นใครนะมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของตัว 51% attack หรือไม่นะครับผมแล้วก็อนาคตอาจจะมีในเรื่องของ censorship หรือว่ารัฐบาล หรือว่าอเมริกาแบน transaction นั้น transaction นี้ ได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอจับตากันดูนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ผมก็คิดว่าหลายคนก็กังวลในณขณะนี้กันอยู่ประกอบกับมีในเรื่องของการ sell the news หรือว่า buy the rumor sell the news เนาะซื้อในช่วงที่โอเคมี rumor หรือว่ากำลังที่จะมีข่าวดี หรือว่ามี story นั่นแหละ แต่พอมีข่าวดีเปิดออกมาจริงๆปุ๊บ เทยับเลยนะครับผมสำหรับ Event The Merge นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะที่ต้องรอจับตากันอยู่ ทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูที่ราคาของ Lido นะครับหรือว่าเหรียญ LDO ก็พุ่งขึ้นมาถึง 6.8% ในณขณะนี้สวนกระแส หรือว่าเติบโตค่อนข้างแรงนะฮะก็ต้องรอดูว่า Lido หลังจากที่พุ่งขึ้นไปในช่วงก่อนหน้านี้เนาะหรือว่ามีอีเวนต์The Merge ขึ้นมาราคา Lido ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยโอ้โหจากแบบ 0.6 กลายไปเป็นแบบ 3 อ่ะค่อนข้างแรงสวนกระแสตลาดอยู่พอสมควร แล้วก็มีการปรับย่อ ต้องรอดูว่าจะเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่นะครับสำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าน่าจับตามอง กันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูข้อมูลของ The Merge เต็มๆนะฮะก็ยังไงเข้าไปดูข้อมูลของอาจารย์ตั้ม ช่องฉลก .com กันได้นะครับผมในวันที่ 13 ที่ผ่านมานี่เองนะถือว่าข้อมูลแน่นแล้วก็มีมุมมองแล้วกันในเรื่องของ censorship หรือว่า อะไรต่างๆที่ผมได้พูดถึงกันไปก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่โอเค ฟังแล้วแฟน Ethereum อาจจะไม่ค่อยชอบแต่ผมคิดว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองแล้วกันเนาะเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องที่เราควรที่จะเอาข้อมูลหลายๆอย่างมาพิจารณาแหละนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกดเข้าไปดูกันได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็คือ Ethereum Proof of Work นะครับที่ก็ fork มานั่นแหละนะครับผมแยกออกมาเนาะสำหรับตัว Ethereum Work หรือว่าเหรียญ ETHW นี้นั่นเองนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเหรียญนี้จะได้ถูกนำมา ทำให้มัน moon หรือว่าปั่นหรือว่าทำอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ได้มาแนะนำอะไรนะ แต่หมายถึงว่าก็ต้องจับตาเหรียญนี้กันให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงแรกผมเชื่อในเรื่องของความโลภของคนนะว่ามันก็จะมีในเรื่องของการทำให้ moon อะไรบางเหรียญนี่แหละ ต่อให้โอเคตลาดมันนิ่งๆ ทรงๆ แล้วก็ เป็น bear market แบบนี้ แต่มันจะมีบางเหรียญที่จะถูกยกขึ้นมาเล่นนะครับ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะถูกยกขึ้นมาเล่นหรือเปล่า ต้องรอจับตาสำหรับตัว Ethereum Proof of Work นี้เอาไว้ให้ดีนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่ได้รับ AirDrop ก็ลองดูใน MetaMask นะ หรือว่าใน Exchange เนี่ยเขาก็จะ AirDrop มาให้ในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอแจ้งเตือนอีกทีนึง ระวัง scam นะครับ scam ที่แบบเฮ้ยให้ไปโอนเงินให้กับคนนั้นคนนี้แล้วคุณจะได้ AirDrop นู่นนั่นนี่ยังไงอย่าไปโอนให้ใครนะครับ โอนให้ใครนี่ผมคิดว่า 99%น่าที่จะหายไปเลยนะครับผมนะแล้วก็เอาคืนอะไรไม่ได้นะ ยังไงแจ้งเตือนกันอีกครั้งระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะในการที่จะโอนเงินให้ไปให้กับใครนะฮะ มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่จะเป็น scam นะครับผมนะก็อันนี้เป็นวิธีนะครับผมจากทาง Bybit ก็ลองเข้าไปดูใน MetaMask ของตัวเองได้ หรือว่าถ้าใครซื้อใน Exchange ก็ลองเข้าไปดูว่าได้รับ AirDrop หรือไม่ในกระเป๋าตัวเองนะครับโอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ การผลิต สำหรับ Ethereum กันบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องที่ดี ในเรื่องที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ทำให้แฟนๆ ETH อาจจะยิ้มได้ขึ้นมาอยู่บ้างนะครับผมก็คือตอนนี้ถ้าเราดู 30 ชั่วโมงหลังจากที่มีการ merge เนี่ยก็ supply ของ ETH เติบโตขึ้นกว่า 342 Ethereum นะครับผมซึ่งก็ถือว่ายิ้มได้นะเพราะว่าปกติแล้วมันโตเป็นหมื่นๆ ETH นะฮะที่ถูกผลิตออกมา หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าหลังจากที่เปลี่ยนจาก Proof of Work กลายไปเป็น Proof of Stake เนี่ย การผลิตออกมาเนี่ยน้อยลงกว่า 90% นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่โอเคหลายคนก็มองว่ามันจะเป็น deflationary ถูกต้องไหมก็คือ burn เยอะกว่า มิ้นหรือว่าผลิตออกมานั่นแหละก็จะทำให้ supply โดยรวมมันลดน้อยลงไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นระยะยาวนะที่เราต้องจับตากันดูต่อไปว่าจะส่งผลที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็เราลองเข้าไปดูได้นะครับผมที่เว็บไซต์ ultrasound.money เราจะสังเกตว่าถ้าเรา เนี่ยดูก็อันนี้คือ Ethereum นะครับผมปกติมันก็จะพุ่งขึ้นมาสูงขนาดนี้เนาะแต่ถ้าเป็นแบบหลังจากที่เป็น the merge หรือว่าเป็น proof of stake เนี่ยมันก็ แทบที่จะไม่ขึ้นมาเลยนะครับถือว่ามีการผลิตที่ค่อนข้างน้อย ลงไปมากๆซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมข่าวสารทุกอย่างในช่วงนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะแล้วก็บางทีมันอาจที่จะไม่ได้ส่งผลอะไร ต่อราคานะครับผมตัวอย่างเราว่าข่าวดีก็อาจที่จะราคาร่วงข่าวร้ายก็อาจที่จะราคาขึ้นมันช่วงนี้มันค่อนข้าง ผันผวนมากๆยังไงถ้าใครเลเวลเลหรือว่ายังไงก็ ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยกลัวที่จะเป็นเหมือน <laughs> คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะโอ้โหยับเลยนะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเราดูที่ทางโปรเจกต์ Chiliz กันบ้างนะครับก็ถือว่าเติบโต แรงมากๆนะครับผมเป็นที่ 1 ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะวันนี้เติบโตมากว่า 9.63% ส่วนทางกับ กระแส ตลาดในช่วงนี้มากนะครับผมสำหรับเหรียญ CHZ ที่ทำในเรื่องของ fan token โดยเฉพาะเรียกได้ว่าได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจสถานการณ์อะไรเท่าไหร่นะครับนะคนก็ค่อนข้างชื่นชอบฟุตบอล ฟอร์มูล่าวันอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับซึ่งก็น่าสนใจน่าจับตามองอันนี้หมายถึงว่าน่าเข้าไปศึกษานะครับผมไม่ได้น่าเข้าไปลงทุนอะไรนะไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะฮะซึ่งล่าสุดก็ได้ เตรียมนะครับผมที่จะเปิดในเรื่องของเหรียญ fan token อย่าง MIBR หรือว่าเป็นผมเท่าที่ผมเข้าไปดูเนี่ยน่าที่จะเป็น เหมือนเป็นe-sport เกมนะหรือว่าแบบเป็นทีมที่เล่นเกมนะครับผมจากทางบราซิลนะถ้าใครเป็นสายเกมก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันว่า Made in Brazil นี้ใช่ไหมนะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่นะถ้าคือผมอ่านไม่ออกนะฮะ เป็นภาษา บราซิลนะฮะแต่เท่าที่ดูลองแปลเนี่ยน่าจะใช่นะครับผมเนี่ยแชมป์โลก Counter Strike คนแรกของบราซิลนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะที่ต้องรอดูนะครับผมว่าแฟน เหรียญ fan token นี้ออกมาบน Chiliz เนี่ยจะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าก็น่าที่จะดังอยู่นะคนติดตามใน Twitter กว่า 390,000 นะครับผมสำหรับทีมนี้นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ support ช่องนี้กันอยู่แล้วยังไงอย่าลืมไปดูที่แท็บ Community นะครับผมแล้วก็ได้โพสต์ในเรื่องของข้อมูลอัปเดตของกาล่าเอาไว้ให้แล้วสำหรับสมาชิกที่ support ช่องนี้ กันเอาไว้ด้วยนะครับผมนะรวมถึงถ้าใคร support เดือนละ 450 อยู่แล้วนะครับมันจะมีตรง Exclusive Content นะหลายคนเข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้ดูนะครับมันอยู่ตรง playlist นะแล้วก็ อัลบั้ม Exclusive Content หรือว่า playlist นี้นะครับเวลาที่กดเข้าไปมันจะมีกว่า 70 วิดีโอนะครับ 75 วิดีโอเราที่ทำเอาไว้นะครับเผื่อใคร support อยู่แต่ไม่ได้เข้าไปดูนะครับผมอาจที่จะยังไม่รู้ว่ามันมีตรงนี้เนาะก็ยังไงอย่าลืมนะครับผมตรง playlist มันจะมี exclusive content อยู่นะครับก็เข้าไปดูเนื้อหาดีๆกันได้นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนที่รับชมกันจบนะครับสวัสดีครับ